สวัสดีครับซ้อมร้องเพลงลำชีอย่าร้องไห้ ละเห็นลำชีไหลลง อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริมทาง มาที่ต้นสาวนาถือเขาป่านอละไว้ มายืนให้อยู่ข้างชี ลายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตาสะเด้อน้อง มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง คิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพำเขาโพดก็รัดที่ยังเคยเจอหัวใจพำเพอเห็นเธอพี่เคยราวราน แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่อง จะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชี ไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาลาให้ลืมเขาสาเริ่มต้นใหม่ความฝันทุกใจเอาใจเจ้าจงทาง ความรักมาให้มันปล่อยมันไปตัดอะไรคมใจได้น้องหันมาจ้องไม้ปองคนใหม่คนคอยอยู่ใจเอาใจเจ้าส่งมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้รับรองรับความบนมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำซีจะเงา เอาความช้ำจูดใส่เขา เอาใจสองเราเคียง กัน เขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันจิ้นน้ำตื่นเขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันจิ้นน้ำตื่นวันคืนละเมอเขาก็หลับลา หัน มาอย่าร้องไห้ สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเขาคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับ รักเดิมเขาดับไม่หวน